เรื่องของพื้นที่ต่างๆ ไปเบิ่งกันแน่ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเริ่มต้นที่มุกดาหารกันนะครับ ได้ออกไปตรวจเยี่ยมนะครับ แล้วก็ดูแลป้องกันและอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์อยู่ที่รวมไปถึงที่ด่านสะพานมิตรภาพ2มุกดาหารสะหวันนะเขตนะครับ โดยนายวรญาณบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารพร้อมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์จังหวัดมุกดาหาร ได้เยี่ยมหน่วยงานและก็จุดตรวจการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ศูนย์รับแจ้งและสั่งการอุบัติเหตุ 1669 โรงพยาบาลมุกดาหาร บขส.มุกดาหาร และด่านสะพานมิตรภาพ 2 มุกดาหารสะหวันนะเขต โดยบรรยากาศที่การเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จังหวัดมุกดาหารก็มีประชาชนเดินทางเป็นจำนวนมาก ทั้งการเดินทางกลับมาจากภูมิลำเนาจังหวัดมุกดาหาร และก็การเดินทางผ่านแดนด่านสะพานมิตรภาพ 2 มุกดาหารสะหวันนะเขตครับ ส่วนที่บริเวณด่านสะพานมิตรภาพ 2 มุกดาหารสะหวันนะเขต มีขั้นตอนในการดำเนินการเดินทางผ่านแดนในการตรวจเอกสารการเดินทาง ซึ่งใช้เวลาบ่หลายนะครับ และมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้ผู้มาใช้บริการ ทั้งรถโดยสาร รถยนต์ส่วนบุคคล เพื่อให้ประชาชนเดินทางถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย พร้อมทั้งยังได้มีการส่งมอบสิ่งของให้กับผู้ที่มาท่าการเดินทางผ่านแดนนำนะครับ สำหรับการใช้บริการรถโดยสารมุกดาหารสะหวันนะเขตในช่วงเทศกาลสงกรานต์มีรถโดยสารจำนวน 10 คันให้บริการ เริ่มเที่ยวแรกจากบขส.มุกดาหาร และสะหวันนะเขตเวลา 6 โมงเช้า เที่ยวสุดท้ายเวลาทุ่มหนึ่งครับ รวมไปกับมื้อละ 22 ถึง 26 เที่ยว อัตราค่าบริการในการเดินทางกะเที่ยวละ 45 บาทครับ